สวัสดีครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราจะมาว่ากันถึงเหตุการณ์ที่เหมือนแผ่นดินไหวขนาดย่อมๆ ใน Wall Street เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ หุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เคยเป็นเหมือนดาวค้างฟ้า จู่ๆก็โดนเทขายแบบถล่มทลายจนน่าใจหายคำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ นี่เป็นแค่แรงสั่นสะเทือน หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนของ The Big One ฟองสบู่กำลังจะแตกจริง ๆ หรือเปล่า
ซึ่งพอเราขุดลึกลงไปในข้อมูลชุดนี้นะคะ จะเห็นภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นมากเลยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ภาพตึกถล่ม แต่เป็นภาพของการที่ฐานรากของตึกกำลังขยับครั้งใหญ่ หรือที่ในวงการเรียกว่า rotation
Rotation
ใช่ค่ะ คือเงินมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังไหลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่ารอยเลื่อนนี้มันอยู่ที่ไหน ใครเจ็บหนักที่สุด และที่สำคัญคือภูมิทัศน์ของเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร
โอเค มาแกะรอยเรื่องนี้กันเลย คือเอาจริง ๆ ตัวเลขหน้าฉากมันน่ากลัวมากนะครับ ดัชนี Nasdaq ร้อย ที่อัดแน่นด้วยด้วยหุ้น Tech เนี่ย ร่วงติดต่อกัน สอง วัน หนักที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมเลย แถมยังหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ร้อย วันด้วย
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะ ไอ้เส้นค่าเฉลี่ย ร้อย วันเนี่ย มันก็คือราคาปิดเฉลี่ยของหุ้นในช่วงร้อยวันที่ผ่านมาสำหรับเทรดเดอร์แล้ว การที่ราคามันหลุดเส้นนี้ลงมา มันเหมือนสัญญาณไฟเตือนสีแดงกระพริบบนหน้าปัดเลยค่ะ ว่าเทรนด์ขาขึ้นที่เคยแข็งแกร่งอาจจะจบลงแล้ว
ขอบคุณครับที่ช่วยอธิบาย แล้วที่มันหนักกว่านั้นคือ พวกกองทุนที่เล่นตามกระแส หรือที่เรียกว่า momentum trade
ใช่ค่ะ เห็นตัวไหนกำลังขึ้นก็โดดเข้าไปซื้อตาม
ครับ กองทุนพวกนี้อย่าง iShares อี ที เอฟ ดิ่งไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือตะกร้าหุ้นของ Goldman Sachs ที่รวมหุ้นร้อนแรงไว้ ร่วงไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว มันเหมือนกับทุกคนพร้อมใจกันกระโดดหนีออกจากปาร์ตี้ที่เคยสนุกที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ภาพนั้นคือแรงสั่นสะเทือนที่ทุกคนเห็น แต่ถ้าเรามองไปที่เครื่องวัดอีกตัวหนึ่ง จะเห็นข้อมูลที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย ในขณะที่ดัชนีหลักอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไปนิดหน่อย แต่ถ้าเราไปดูดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบที่เรียกว่า equal weighted
อ๋อ แบบที่ให้น้ำหนักหุ้นทุกตัวเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA หรือบริษัทเล็ก
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขกลับชี้ว่าดัชนีนี้บวกสวนขึ้นมาได้ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ นั่นมันเรื่องใหญ่เลยนะ มันบอกอะไรเราครับ หรือว่านี่เป็นแค่มองโลกในแง่ดีเกินไป คือการที่หุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวร่วงหนักขนาดนี้มันอาจจะเป็นแค่คลื่นลูกแรกของการเทขายระลอกใหญ่ก็ได้นี่ครับ เงินอาจจะไม่ได้ย้ายไปไหน แต่อาจจะกำลังไหลออกจากตลาดไปเลยก็ได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือหัวใจของเรื่องเลย ตัวเลขนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชี้ว่าตลาดโดยรวมยังไม่ได้พัง แต่มันคือความแข็งแกร่งที่กำลังกระจายตัวออกไป เงินทุนกำลังย้ายจากหุ้น tech เฉพาะไม่กี่ตัวที่ราคาวิ่งไปไกลมากแล้ว ไปยังหุ้นกลุ่มอื่นในตลาดที่กว้างขึ้น กลุ่มที่อาจจะดูน่าเบื่อมาตลอด แต่ตอนนี้กำลังได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ในข้อมูลมีคำพูดของคุณคอยรอดาจาก capital dot com ที่เปรียบเทียบว่าเหมือนแก้วที่มีน้ำครึ่งแก้ว คือจะมองว่าน้ำหายไปครึ่งแก้วก็ได้ หรือจะมองว่ายังมีน้ำเหลืออีกครึ่งแก้วก็ได้เหมือนกัน มุมหนึ่งคือหุ้น Tech มันแพงเกินไปแล้วจริง ๆ แต่อีกมุมการที่หุ้นกลุ่มอื่นเริ่มขยับขึ้นมาได้ ก็เป็นสัญญาณว่าพื้นฐานเศรษฐกิจจริง ๆ มันยังแข็งแรงอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ และคุณมาร์คแฮกเก็ตจาก Nationwide ก็ตอกย้ำประเด็นนี้ว่า ความผันผวนนี้เป็นแค่ technical reset หรือการปรับฐานทางเทคนิค ไม่ใช่ fundamental break หรือการพังทลายของโครงสร้างพื้นฐาน มันคือการหมุนกลุ่ม ไม่ใช่การแตกหัก เป็นการปรับสมดุลครั้งใหญ่ของตลาดค่ะ
และเรามาสำรวจความเสียหายกันดีกว่า ว่าตรงไหนคือศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้ กลุ่มที่เจ็บหนักที่สุดก็หนีไม่พ้นกลุ่มชิปและ เอ ไอ ซึ่งนี่เป็นบทเรียนราคาแพง ที่บอกเราว่าตลาด เอ ไอ ได้เข้าสู่เฟสใหม่ที่โหดร้ายกว่าเดิมแล้วครับ มันคือยุคที่เรียกว่า perfect or punish it
Perfect or punished.
ครับ คือถ้าไม่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ก็เตรียมตัวโดนลงโทษสถานหนักได้เลย
เริ่มจาก AMD ที่เหมือนเจอฝันร้ายที่สุดในรอบ เก้า ปีเลยนะคะ หุ้นดิ่งไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ทั้งทั้งที่ผลประกอบการไตรมาส สี่ ก็ออกมาดีกว่าที่คาดด้วยซ้ำนะคะ แต่นักลงทุนกลับไม่สนใจเลย สิ่งที่พวกเขาโฟกัสมีแค่คำเดียวคือ guidance
Guidance
ค่ะ การคาดการณ์อนาคตของบริษัท
แค่การคาดการณ์อนาคตเนี่ยนะครับ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันเหมือนกับทำข้อสอบได้ เก้าสิบห้า คะแนน แต่พ่อแม่คาดหวังไว้ว่าต้องได้ร้อยเต็มนะคะ
อ๋อ
ผลที่ออกมาคือความผิดหวังล้วนๆ AMD คาดว่ารายได้ไตรมาสหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ แต่นักวิเคราะห์ในตลาดตั้งความหวังไว้สูงลิ่วว่าต้องทะลุ หมื่น ล้านเท่านั้น พอตัวเลขออกมาไม่ถึงหมื่นล้าน กำแพงความเชื่อมั่นก็พังครืนลงมาทันที แถมยังมีเรื่องคุณภาพของรายได้ ที่บางส่วนมาจากการขายชิปรุ่นเก่าให้จีน ซึ่งกำไรน้อย และชิป เอ ไอ ตัวใหม่ก็ยังติดปัญหาเรื่องใบอนุญาตส่งออกไปจีนอีก
ปัญหาของ AMD คืออนาคตที่สว่างไม่พอ แต่สำหรับ Arm Holdings ที่อาการคล้ายๆกัน ผมว่าปัญหามันลึกกว่านั้นอีกนะ มันเหมือนมีรอยร้าวที่ฐานรากของโมเดลธุรกิจเลยทีเดียว
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ เพราะ Arm ไม่ได้ขายชิปโดยตรง แต่ขายพิมพ์เขียว หรือสิทธิ์ในการออกแบบชิป ซึ่งรายได้ส่วนที่เรียกว่า licensing revenue คือเงินที่ลูกค้าจ่ายล่วงหน้าเพื่อซื้อสิทธิ์ในการออกแบบชิปสำหรับอนาคต
อ๋อ มันคือตัวชี้วัดอนาคต
ใช่ค่ะ มันจึงเป็นตัวชี้วัดความเชื่อมั่นในการเติบโตในระยะยาวที่ดีที่สุด พอตัวเลขนี้ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาด มันก็แปลว่าความเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัทเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง
ส่วน Qualcomm นี่โดน สอง เด้งเลย หุ้นร่วงไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์เพราะให้ตัวเลขคาดการณ์ทั้งรายได้และกำไรที่น่าผิดหวัง
ปัญหาหลักของ Qualcomm คือโดนผลกระทบจากต้นทุนชิปเหนือความจำหรือ Memory Chips ที่ขาดตลาดและราคาพุ่งสูงขึ้น ทำให้ลูกค้าที่เป็นคนทำมือถือต้องสั่งของน้อยลง ถึงแม้บริษัทจะพยายามไปทำชิปสำหรับรถยนต์และ พี ซี แต่รายได้ตรงนั้นมันยังไม่ใหญ่พอที่จะมาชดเชยส่วนที่หายไปได้ คือถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะคะ ทั้ง สาม เคสนี้มันเรื่องเดียวกันเลย พอความหวังเรื่อง เอ ไอ มันดันราคาหุ้นไปซะสูงลิ่ว ความผิดพลาดนิดเดียวก็ทนกันไม่ได้แล้ว มันคือการปรับฐานกลับสู่ความเป็นจริงที่เจ็บปวดค่ะ
จากจุดที่เสียหายหนักที่สุด เรามาดูอีกบริษัทที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อสร้างอนาคตกันบ้าง นั่นคือกรณีของ Alphabet หรือ Google ซึ่งเป็นเหมือนการประกาศสงครามที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องของ Google นี่คือไฮไลท์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย เริ่มจากข่าวดีก่อน รายได้ไตรมาส สี่ ของ Google ออกมาถล่มทลาย แตะ เก้าจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่คาดไว้มาก โดยเฉพาะธุรกิจคลาวด์ที่โตระเบิด เพราะบริษัทต่างๆ แห่กันมาใช้ เพื่อรันโมเดล เอ ไอ ของตัวเอง
แต่ข่าวที่ทำให้ตลาดช็อกจนพากันเทขายหุ้นร่วงไปกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือตัวเลข Capital Expenditures หรือ CAPEX
แผนการใช้เงินลงทุนของบริษัทในปีนี้
ครับ
ตลาดคาดว่า Google จะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เยอะมากแล้วนะคะ
ครับผม
แต่สิ่งที่ Google ประกาศคือ บริษัทจะทุ่มเงินลงทุนสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้า แสนล้านดอลลาร์
โห
ส่วนต่าง หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นี่มหาศาลมาก เงินก้อนนี้จะถูกใช้ไปกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Data Center แห่งใหม่ หรือการสั่งซื้อชิปประมวลผลจำนวนมหาศาลเพื่อเทรนโมเดล Gemini
หน้าตักเลยนะ แต่มันก็เกิดคำถามขึ้นมาในมุมของนักลงทุนว่า นี่เป็นการเผาเงินทิ้งหรือเปล่า มีอะไรรับประกันได้ว่าการเดิมพันครั้งใหญ่นี้จะสำเร็จ หรือสุดท้าย Google อาจจะกำลังสร้างเมืองร้างที่แพงที่สุดในโลกขึ้นมาก็ได้
นั่นคือสิ่งที่นักลงทุนระยะสั้นกังวลค่ะ แต่ในมุมมองของคุณซุนดาพิชัย ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Google เขายืนยันว่านี่คือสงครามที่พวกเขาแพ้ไม่ได้ และการลงทุนนี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อสร้างป้อมปราการที่ไม่มีใครสามารถเจาะเข้ามาได้ในอนาคต เขาบอกว่ามันเริ่มเห็นผลแล้วด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างแอป Gemini ที่มีผู้ใช้งาน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อเดือน หรือการนำ เอ ไอ มาใช้ใน Search ที่ทำให้ยอดใช้งานพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี่คือการประกาศสงครามโครงสร้างพื้นฐานค่ะ Google กำลังบอกทุกคนว่า ถ้าอยากจะแข่งในเกม เอ ไอ คุณมีเงินทุนหนาพอที่จะตามเรามาหรือเปล่า
ในขณะที่ Google กำลังสร้างอนาคตของ เอ ไอ ก็มีบริษัทอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวว่า อนาคตที่ว่านั้นจะทำให้พวกเขาหมดความหมายไปเลย นั่นคือวิกฤตศรัทธาที่กำลังเกิดขึ้นในกลุ่มหุ้น Software
ใช่ค่ะ นี่คือความกลัวที่เรียกว่า AI Cannibalization
AI Cannibalization
หรือการที่ เอ ไอ จะเข้ามากินรวบธุรกิจของตัวเอง พูดง่ายๆ คือนักลงทุนกลัวว่า อีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินซื้อ Software เฉพาะทางแพงๆ อีกแล้ว เพราะแค่สั่งงาน เอ ไอ ตัวเดียวก็อาจจะทำทุกอย่างแทนได้หมด ความกลัวนี้รุนแรงมากจนทำให้กองทุน ETF กลุ่ม Software ร่วงต่อเนื่อง ตั้งแต่ทำจุดสูงสุดเมื่อเดือนตุลาคม หุ้นกลุ่มนี้ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงมาแล้วกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วอาการของนักลงทุนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ยังมีการพยายามหาซื้อของถูกอยู่ไหมครับ
ข้อมูลระบุว่าแทบไม่มีเลยค่ะ อาการตอนนี้คือ capitulation หรือการยอมจำนนโดยสิ้นเชิง
Capitulation
คือขายทิ้งทุกอย่างไม่ว่าพื้นฐานของบริษัทจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่แน่นอนว่าท่ามกลางความตื่นตระหนก ก็เริ่มมีเสียงจากฝั่งที่มองต่างมุม อย่างผู้บริหารบรูซฟลัดที่มองว่าการเทขายครั้งนี้มันเกินเหตุไปมาก และเขากำลังเตรียมเงินเข้าไปช้อนซื้อหุ้นคุณภาพดีที่ราคาถูกเหมือนได้เปล่า
แต่มันก็มีความเสี่ยงสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าเพดานมูลค่า หรือ valuation ceiling ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ก่อนยุค เอ ไอ ทุกคนเชื่อว่าหุ้น Software เหล่านี้สามารถเติบโตขึ้นไปได้ถึงท้องฟ้า แต่ตอนนี้ เอ ไอ ได้เข้ามาสร้างเพดานที่มองไม่เห็นขึ้นมาขวางความเชื่อนั้นไว้ ต่อให้ราคาหุ้นฟื้นตัวกลับมาได้ นักลงทุนก็อาจจะคิดว่ามันคงโตไปได้สูงแค่นี้แหละ ก่อนที่ เอ ไอ จะเข้ามาทำให้ธุรกิจของพวกเขาล้าสมัย ความกลัวนี้เองที่จำกัดว่าราคาหุ้นจะดีดกลับไปได้ไกลแค่ไหน
แล้วค่า พี อี ที่พูดถึงกันบ่อยๆ มันเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ยังไงครับ
ค่า พี อี ก็เหมือนป้ายราคาที่ติดอยู่กับกำไรของบริษัทค่ะ พี อี สูงสูงๆแปลว่าเรายอมจ่ายแพงเพื่อซื้อกำไรทุกๆ บาทของบริษัทนั้น เพราะเราคาดว่ามันจะเติบโตมหาศาลในอนาคต
ครับ
แต่ความกลัวในตอนเนี้ยก็คือ เอ ไอ ได้เข้ามาลดเพดานการเติบโตของบริษัท Software ลงอย่างถาวรแล้วทำให้ป้ายราคาที่เคยแพงลิ่วของหุ้นกลุ่มนี้ อาจจะไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไป ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ Adobe ที่ต้องทุ่มงบโฆษณามหาศาลเพื่อป่าวประกาศว่าบริษัทยังไม่ตายในยุค เอ ไอ ซึ่งมันสะท้อนว่าพวกเขาต้องทำงานหนักแค่ไหน เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้น Tech แต่จริง ๆ แล้วมันมีปัจจัยภายนอกที่เหมือนเป็นเชื้อเพลิง คอยโหมให้เกิดการ rotation ครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเองที่ออกมาดูสับสนมาก
ถูกต้องค่ะ ความสับสนของข้อมูลเศรษฐกิจนี่แหละคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ฝั่งหนึ่งเรามีตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนหรือ เอ ดี พี ที่บอกว่าการจ้างงานชะลอตัวลงมาเพิ่มขึ้นแค่ สองหมื่นสองพัน ตำแหน่ง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะกำลังแผ่วลง
ซึ่งถ้าเศรษฐกิจแผ่วลงหุ้น tech ที่อ่อนไหวต่อเศรษฐกิจก็น่าจะโดนเทขาย อันนี้พอเข้าใจได้
แต่ในทางกลับกันดัชนีท่าในภาคบริการหรือ เอส เอ็ม Services กลับออกมาแข็งแกร่งเกินคาด และที่สำคัญคือตัวเลขการจ้างงานในภาคบริการกลับขยายตัว สวนทางกับข้อมูลของ เอ ดี พี อย่างชัดเจน
โอ้โห
ข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ผลักดันให้เกิดการ rotation เพราะตัวเลขภาคบริการที่แข็งแกร่งทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจที่จะเข้าไปซื้อหุ้นกลุ่มอื่น ๆ นอก tech ที่จะได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจที่ดี ขณะเดียวกันตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแอ ก็ทำให้พวกเขากลัวพอที่จะเทขายหุ้น tech ที่ราคาสูง ๆ เพื่อลดความเสี่ยง
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราควรจะมองปรากฏการณ์นี้อย่างไรดีครับ
ถ้าให้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันดูเหมือนการปรับฐานทางเทคนิค ของกลุ่มเทคโนโลยีที่มูลค่ามันวิ่งไปไกลเกินความเป็นจริง มากกว่าจะเป็นการพังทลายของเศรษฐกิจโดยรวม เรากำลังเห็นการปรับสมดุลครั้งใหญ่ เงินทุนกำลังไหลออกจากกลุ่มที่ร้อนแรงที่สุด ไปยังกลุ่มอื่น ๆ ที่ราคายังไม่สูงนัก อย่างกลุ่มการเงินหรือสาธารณสุข เพื่อหาที่หลบภัยและมองหาโอกาสเติบโตใหม่ ๆ
ดังนั้นกลยุทธ์ที่ข้อมูลชุดนี้ชี้แนะสำหรับช่วงเวลาแบบนี้ก็คือ การกระจายความเสี่ยง และไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าเทคโนโลยีเพียงใบเดียวสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปอย่างใกล้ชิดคือ การหมุนเวียนของเงินทุนครั้งนี้จะดำเนินต่อไปอีกนานแค่ไหน และจะพาดัชนีโดยรวมไปในทิศทางใด วันนี้เราคุยกันเยอะมากนะคะว่า นักลงทุนกำลังประเมินมูลค่าของบริษัทในยุค เอ ไอ กันใหม่อย่างไร แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นตามมา ในขณะที่บริษัทอย่าง Google ทุ่มเงินมหาศาลไปกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ และบริษัท Software อื่นๆ ต่างก็กลัวว่าตัวเองจะถูกแทนที่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กำลังส่งผลต่อมูลค่าของทักษะมนุษย์ในเศรษฐกิจของวันพรุ่งนี้อย่างไร ทักษะอะไรที่จะมีค่ามากขึ้น และทักษะอะไรที่กำลังเสี่ยงจะกลายเป็นหุ้น Software ของโลกแรงงานในอนาคตคะ